สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูน้ำพริกแสนอร่อยอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกสามเกลอนั่นเองนะคะ เป็นเมนูน้ำพริกแสนอร่อยนะคะ เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยลองค่ะ เพื่อนๆจะเอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะคะ แกล้มกับผักสดหรือว่าผักลวกก็ได้ค่ะ ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูน้ำพริกสามเกลอค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาย่างนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาย่างชนิดไหนก็ได้นะคะ หมูสับค่ะ ประมาณหนึ่งขีดครึ่งถึงสองขีดนะคะ กากหมูเจียวค่ะ กุ้งแห้งนะคะ อันนี้คือแม่ลุงปั่นหยาบนะคะพริกจินดาแห้งนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ผสมกันจะได้ไม่เผ็ดมาก กระเทียมหอมแดงค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ กะปิค่ะ น้ำปลา แล้วก็เกลือค่ะ ต่อไปนะคะแม่ลุงก็จะเตรียมนำพริก หอมแดงกระเทียมมาทอดนะคะ จะใช้เป็นวิธีทอดเอาหรือว่าคั่วเอาก็ได้นะคะแม่ลุงก็จะนำพริกจินดาแห้งนะคะ ลงไปทอด ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ อันนี้คือแม่ลุงใส่น้ำมันไม่เยอะนะตอนนี้พริกของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนแม่ลุงก็จะเจียวเป็นหอมค่ะ แม่ลุงก็จะเจียวทีละอย่างนะคะทุกคนอันนี้คือแม่ลุงใส่น้ำมันน้อยมาก เพราะว่าต้องการให้เขาแค่เจียวพอหอมค่ะ ไม่ได้ต้องการ <laughs> ให้เขามีน้ำมันมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราทำน้ำพริกเสร็จเราจะต้องนำไปผัดอีกนะคะ หอมเจียวแม่ลุงก็จะเอาประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ได้เจียวให้กรอบเหลืองแบบ นั้นนะคะ เอาแค่พอเขาหอมพอค่ะ พอเขาสุกก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองดีเลยค่ะ แม่ลุงจะไม่เจียวพร้อมๆกันนะคะทุกคน เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะสุกเร็วสุกช้าต่างกัน ตอนนี้กระเทียมของเราก็เหลืองดีแล้วนะคะทุกคน แม่ลุงก็จะเอาความเหลืองประมาณนี้พอนะคะ นำกะปิลงไปทอดต่อเลยค่ะ ทอดให้หอมดีเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นวิธีย่างเอาก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นำพริกที่เราทอดไว้นะคะ หรือว่าคั่วไว้มามาตำนะคะ ตำให้ละเอียดดีเลยค่ะ ถ้าเราใส่แต่พริกจินดาแดงนะคะ มันก็จะทำให้เผ็ดจนเกินไป เพื่อนๆก็ต้องผสมพริกชี้ฟ้าแห้งลงไปด้วยนะคะ และที่สำคัญได้สีที่สวยด้วยค่ะ อ่า ตอนนี้แม่ลุงก็โขลกพริกละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่เป็นกระเทียมที่เราเจียวไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยหอมนะคะ หอมเจียว วันนี้ลมแรงมากๆ อาจจะมีเสียงลมแทรกหน่อยนะคะ ตำต่อให้ละเอียดดีเลยค่ะ เวลาแม่ลุงทำกับข้าวเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงแมวรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เขามาขอปลาทูกินค่ะ อ่า ตอนนี้ก็โขลกกระเทียมหอมละเอียดดีแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นหมูสับค่ะ อันนี้ประมาณหนึ่งขีดครึ่งถึงสองขีดนะคะ ตำหมูสับให้เข้ากับเครื่องเลยค่ะ แม่ลุงเชื่อเลยนะคะว่าน้ำพริกสามเกลอนี่เพื่อนๆหลายคน เพื่อนๆหลายคนเลยแหละ ยังไม่เคยลองนะคะ เป็นอีกหนึ่งน้ำพริกที่แสนอร่อยเลยแหละ ทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า เมื่อกี้แม่ลุงลืมใส่กะปินะคะ ที่จริงจะต้องใส่เป็นกะปิตำก่อน กะปิที่เราทอดไว้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตำกะปิให้เข้ากับหมูกับพริกดีเลยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เป็นกุ้งแห้งที่เราปั่นไว้ค่ะ หรือว่าจะตำเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก อันนี้แม่ลุงปั่นแบบหยาบๆนะคะ จะให้เขามีชิ้นของกุ้งด้วย อันนี้ประมาณหนึ่งขีดนะคะทุกคน ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ กุ้งเนี่ย แล้วก็ตามด้วยปลาย่างนะคะ อันนี้คือแม่ลุงนำไปปั่นเอานะคะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ หอมทั้งกลิ่นของกุ้งแห้ง กลิ่นปลาย่างนะคะ เวลาเอาไปผัดนี่ โหย สุดยอดเลยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะปรุงรสชาติไว้เลยนะคะ เราค่อยเอาไปผัด เราค่อยชิมรสชาติ แม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สักประมาณสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็ ตำน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายก่อนค่ะ จะได้เข้าเครื่องง่ายๆ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน เพราะว่าเรามีกะปิอยู่แล้วนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แม่ลุงจะใส่สักประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แบบข้นๆเลยนะ แล้วก็ ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันค่ะ เพราะว่า พอเราผัดเสร็จแล้วเราค่อยชิมรสชาตินะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำพริกของเราเนี่ยมาผัดนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูของเราสุกดีเลยนะคะ ผัดให้หอมดีเลยค่ะ ตอนนี้หมูสับสุกดีแล้วนะคะทุกคน ผัดจนหอมดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมรสชาติดูนะคะ อันนี้สามารถชิมรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ อืม เค็มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงขอเพิ่มเป็นน้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะเพิ่มเป็นน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผัดต่อให้น้ำตาลละลายดีก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อืม คลุกข้าวสวยนี่สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่า กลิ่นปลาย่างนี่หอมมากๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะคะ อ่า ไปค่ะ เราไปตักเสิร์ฟกันเลย หรือว่าจะ ตักแพ็คใส่กระปุกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกสามเกลอของเราสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะจะแกล้มกับผักสดหรือว่าผักลวกก็เข้ากันสุดๆค่ะจะทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำกินทำขายสร้างอาชีพก็ได้ค่ะอย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ